ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค 2 จัดพิธีเปิดการฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐานภาค 2 รุ่นที่ 3 ประจำปี 2566 วันนี้ที่สโมสรนายทหารสัญญาบัตรมณฑลทหารบกที่ 29 อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร พลโทสวราช แสงผล แม่ทัพภาคที่ 2 ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค 2 เป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐานภาค 2 รุ่นที่ 3 ประจำปี 2566 โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 29 ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสกลนคร และผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 7 สกลนครเข้าร่วมพิธี โดยทำการฝึกอบรมตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคม ถึงวันที่ 10 เมษายน 2566 เมื่อจบหลักสูตร ผู้เข้าฝึกอบรมจะเข้ารับพระราชทานใบประกาศนียบัตร พร้อมเครื่องหมายหลักสูตรจิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐาน อันเป็นเครื่องแสดงความสามารถ พร้อมจะทำประโยชน์ให้กับส่วนรวมและประเทศชาติ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสา 904 เพื่อผลิตจิตอาสา 904 ทำหน้าที่เป็นแกนนำจิตอาสา ร่วมสร้างจิตสำนึกให้กับคนในชาติ ในการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม รวมทั้งเป็นตัวอย่างในการปลูกฝังทัศนคติที่ดี และเป็นต้นแบบให้กับเยาวชน ในเรื่องความเสียสละ ความมีระเบียบวินัย มีจิตสาธารณะ มีทัศนคติที่ดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์